ที่ชื่อว่า Classic Model การที่ SQL นั้นจะสามารถลบข้อมูลได้ครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับ ดังตัวอย่างใน ที่ถูกเขียนนะครับ ด้วยคำสั่งภาษา SQL ในบรรทัดที่ 1 นี้นะครับ SQL ก็จะเตรียมคำสั่งที่ชื่อว่า delete นะครับสำหรับการลบให้กับเรา โดยที่การลบนั้นก็จะต้องมีการใส่ พารามิเตอร์หรือว่าข้อมูลที่เราต้องการจะลบนะครับ ตัวอย่างในที่นี้ก็คือ delete ตามด้วย from นะครับ from แล้วก็จะทำการระบุชื่อของฐานข้อมูล หรือว่าชื่อของตารางนะครับ ในที่นี้ฐานข้อมูลที่เราทดสอบก็คือ database classic model นะครับ dot ชื่อของตารางนั่นเองก็คือตาราง employee นะครับ ใช้คำสั่ง delete ตามด้วย from นะครับ แล้วก็ระบุชื่อของตาราง ชื่อของ table จากนั้นครับเราสามารถที่จะเลือกในการลบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะลบ 1 record นะครับ เราก็ใช้ where นะครับ แล้วก็ตามด้วย field นะครับ ในที่นี้ก็คือ field employee number มีค่าเท่ากับ 1002 นะครับ คำสั่ง delete ก็จะเข้าไปทำการลบข้อมูลใน database ค่าที่เราระบุจะให้ไปลบนั่นก็คือ id ที่ 1002 นั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon กรณีที่เราทำการลบเราจะไม่สามารถ กู้คืนข้อมูลกลับมาได้นะครับ นี่เป็นข้อควรระวังในการรันคำสั่งสำหรับการ delete ข้อมูลออกจากฐานข้อมูล และเมื่อทำการ apply นะครับในตัว Workbench นะครับก็จะมีหน้าต่าง confirm ว่าต้องการที่จะลบ ข้อมูลนะครับออกจาก database Classic Model Employee Employee ID 1002 หรือเปล่านะครับ ถ้าเรา apply ก็จะทำการลบข้อมูลทันที